ทุกคนมีความมั่นใจขนาดไหนไหนขอเสียงหน่อย
เป็นจากข้างหลัง
ความมั่นใจกลายเป็นศูนย์
ตาลอยแล้ว
พี่แป้งอยากฟังซ้ำไหม
ไม่รู้ใช่ไหมวะ
ขอโทษจะไม่เขียนตัวจีสวัสดีผู้เข้าแข่งขันในวันนี้นะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
รู้หรือเปล่าว่าเราจะมาทำอะไรกัน
ทำเรื่องขายหน้าอีกแล้ว
ซึ่งวันนี้เรามาเขียนตามคำบอกในเวอร์ชั่นภาษาอังกฤษกันนั่นเอง
ใครบอกคะพี่ก็บอก
เดี๋ยวมีผู้ช่วยมาบอกให้ว่าจะเขียนอะไรบ้างนั่นเอง ทุกคนมีความมั่นใจขนาดไหนไหนขอเสียงหน่อย
เป็นจากข้างหลัง
ความมั่นใจกลายเป็นศูนย์
ตาลอยแล้ว
ซึ่งวันนี้ก็อย่างเหมือนเดิมถ้าใครที่ได้คะแนนน้อยที่สุดก็จะต้องไปแก้แดงแล้วก็โพสต์ลงใน My Stew เหมือนเดิมนั่นเอง
ได้นะ
วันนี้จะมีทั้งหมดสิบคำด้วยกันคำศัพท์ในวันนี้จะเป็นคำที่คนค่อนข้างจะเขียนผิดกันบ่อยในภาษาอังกฤษ
ซึ่งก็คือเราเราเราก็คืออยู่ในนั้น
ซึ่งก็จะผิดอีก มาโชว์ว่าผิดแบบไหน
ซึ่งวันนี้เราก็จะมีผู้ช่วยมาคอยอ่านออกเสียงทักทายแนะนำตัวกันหน่อยละกันเนาะอ่ะขอเสียงหน่อยจ้า
ฉันกูเกิล
ก็วันนี้คุณ Google ก็จะมาอ่านออกเสียงภาษาอังกฤษให้อย่างชัดเจนนั่นเองเนาะ
ขอบคุณค่ะ
งั้นเราไม่เสียเวลาเรามาเริ่มคำแรกกันเลยดีกว่าคำแรกเนาะเป็นคำที่ทุกคนเห็นกันบ่อยด้วยแต่ไม่รู้จะเขียนกันถูกหรือเปล่า
Knowledge, knowledge,
ตัวผิด
knowledge.
พี่แป้งอยากฟังซ้ำไหม
ไม่รู้ใช่ไหมวะ
ปกติ auto-correct ตลอดเลยอ่ะ
เออ สะกดผิดถูกแค่นี้ก็กด auto correct
พี่พอละพี่เอาแค่นี้พี่จะไม่ลอกใคร
ต้องแป้ง
พี่จะไม่ลอกใครพี่เอาแค่นี้พอ
ผิดไม่เป็นไรใช่ไหมเอาถูกแค่คำหน้าพอโอเคสามสองหนึ่งโชว์เลย พี่ปิงกับพี่โดมเหมือนกัน
ได้คำหน้าคำเดียวแต่ยิ้มอย่างภาคภูมิใจ
คำตอบที่ถูกต้องก็คือ K N O W แล้วก็คำหลังเป็น L E D G E ก็คือพี่ปิงกับพี่โดมถูกต้องนะครับ
โอเค รอดแล้วหนึ่ง
ได้หนึ่งคะแนนก็โอเค
ให้คะแนนตัวเองได้ด้วย
คำที่สองนะครับคำต่อไป
Library, library.
ผู้เข้าแข่งขันรู้ใช่ไหมว่าคำนี้แปลว่าอะไร
ห้องสมุด
ห้องสมุดครับ
ห้องอ่าใช่บอกว่าเป็นผลไม้ชนิดหนึ่งนี่ก็คือแปลกใจเลยนะ
กูจะรอดแล้ว
ราสเบอร์รี่ไปเลย
อ่ะแหละช่างมัน
อุ้ยอย่าเพิ่งอาสิยังไม่ได้เลย L I L I B แล้วอะไรต่อพี่พัด
อ่ะพร้อมแล้วค่ะ
มา
อ่ะพี่แป้งพร้อมไหม
พร้อมค่ะ
สามสองหนึ่ง
กูต้องสลับ L สลับ R สักอย่าง
เออสักอันน่ะต้องมีอะไรผิดสักอัน
แต่คราวนี้แตกต่างกันสามคนเลยคราวนี้
อันนี้เป็น R หรือเป็น L วะ
ไม่รู้
แต่ในกลุ่มนี้มีคนถูกนะ L I B R
อ่า
A ตัว R
อ่า
แล้วก็ Y
อ่ากูรอด
ศูนย์แล้ว
Library คนที่ตอบถูกก็คือพี่ปิงนั่นเอ
เอ
ง
ได้เงินไหมแบบข้อละร้อยอย่างเงี้ย
เขาละร้อยเลยเหรอ คำที่สามค่ะงั้นเดี๋ยวเรามาฟัง
คำว่า
ผู้ช่วยอ่านออกเสียงแล้วกันนะ
Recommend.
อ่ะ
อ๋อ
เดี๋ยวนะ
Recommend.
ไอ้ตรงนาน
พี่บาสเร็วพี่บาสส่งซิก
ใช่ส่วนใหญ่คนจะเขียนผิดหมายถึงเขียนตัวอักษรซ้ำกันผิดผิดจุดอะ
เอง
ส่งซิกพี่เดียส่งซิกเร็วส่งซิกหนูได้คำแรกคำเดียวเนี่ย
แล้วก็ หลังกล้องแบบ ยิบยิบยิบตลอดเลย
สามสองหนึ่งปึ๊บ พี่ปิงกับพี่โดมตอบเหมือนกันแล้วก็พี่แป้งอ่า
อย่าพึ่งค่ะอย่าพึ่งค่ะขอเวลานอก
ไม่ได้ด้วยเหรอไม่ได้แล้ว
ขอเวลานอกได้ไง
เปิดแล้วมันเปิดมาแล้วเปิด
เจมเอาพวกพี่มาแกงนะชัด
เปิด
Accent
recommend เนาะก็เริ่มด้วยตัว R ตัว E C ตัว
นี่ อ่ะ
O M แล้วก็ M อีกตัวหนึง E N และตัว D นั่นเอง เพราะฉะนั้นคนที่ถูกก็จะมีพี่ปิงกับพี่โดมนั่นเองนะครับ
นี่ก็ได้มาครึ่งหนึ่งแล้วเนี่ย หน้าไม่ได้เหรอ
แต่ข้างหลังมันไม่ถูกนะพี่แป้ง
ถูกเนี่ยทำไมตัวดีเนี่ยตัวดี
เรามาข้อที่สี่กันเลยนะครับ เคยได้ยินในพวกพอดแคสต์กับพวกทีวีบ่อยๆ
ถูก ถามว่าเปิดพอดแคสต์บ้างไหม
นั่นก็คือ
Environment.
โลลอนลอน
เออเนี่ย
วายวาย
ว่าแล้วเนี่ยมัน
วายวาย
ก็คือในนี้เป็นคอนเทนต์อย่าไปถือสาอย่าไปจริงจังกับมัน
แสดงให้ดูว่าผิดแบบไหนนะครับ
เออ เนี่ย
in y อะไรนะ อีกทีสิ in y โลหรือ y อ๋ออืม จริงผิดข้อหนึ่งจะได้เข้ากูกูจะได้รู้ไม่โง่
เออเป็นเป็นความคิดที่ดี
แกล้งผิดทั้งสองคนแกล้งผิดขอคะแนนสักข้อนึงจะได้ดูแบบ
เออเออแค่นี้
ให้มัน balance balance กัน
เออก็ไป กับเขาได้
โอเค
สามสองหนึ่ง เขียนเหมือนกันสองคนก็คือพี่ปิงกับพี่แป้ง
อุ๊ย
อ่านสะกดให้ฟังทีละคำนะคำแรกก็คือ
จำไม่ได้
e
ตั้งแต่ตอนแรก
เออ
ตัว e
เออใช่มันต้องเป็น e ไม่ใช่ e
e แล้วก็ตัว n v I
เออเออ
R O แล้วก็ตัว n แล้วก็ m
อุ้ย
ใช่ป่ะ
e N T
เนี่ยกูลืม
เพราะฉะนั้นข้อนี้ไม่มีใครถูกเลยนะครับ
แง
คำหน้าพี่ปิงกับพี่แป้งเขียนถูกแต่ว่าพี่โดมเขียนผิดแต่ตัวหลังอะพี่โดมเขียนถูกหมดเลย
ขาดตัว N ไปตัวหนึ่ง
กูเขียนให้ทำไม
คำต่อไปคำที่ห้าคำที่ห้าก็คือคำว่า
Tomorrow.
อย่าใช้ tomorrow ของอเล็กมาเขียนเป็นคำที่ทุเรศมาก
เอาคำเต็มนะไม่ใช่คำย่อนะคำย่อในอินเทอร์เน็ตที่เราเขียนกันไม่นับนะ
เนี่ยมันมีตัวซ้ำอีกแล้วอ่ะไม่รู้ซ้ำหรือไม่ซ้ำเนี่ย
เว้ยเดี๋ยว W สักห้าตัว วิธีการเขียนแบบอเล็กนะคะวันนี้จะเสนอเป็น T เลขสองแล้วก็ R O ค่ะ
สามสองหนึ่ง เออพี่ปิงผิดด้าน ครั้งนี้ตอบเหมือนกันหมดเลยทุกคนสามคน
ผิด ผิดก็ไม่เป็นไรโอเค
ไปด้วยกัน
งั้นนำมาเฉลยสะกดทีละคำกันนะ T
อืม
แล้วก็ตัว O M O R R O W เพราะฉะนั้นข้อนี้ทุกคนตอบถูกนะครับคำต่อไปคำที่หกนะครับคนบางทีเขียนผิดกันบ่อย
อ่ะฟังถูกหรือเปล่า
เนาะเพราะฉะนั้นก็ฟังการอ่านออกเสียงให้ดีๆ
Tired.
Try it ใช่ที่แปลว่าเหนื่อย
Tired.
โอเคพอแล้ว
ช่างแม่งเถอะ
Try. นี่แหละมั่นใจ
สามสองหนึ่ง ทุกคนเขียนทุกคนเหนื่อยแล้วก็เลยเขียนเหมือนกันหมดทุกคน ก็เฉลยง่ายๆเลยละกันว่าทุกคนเขียนถูกนั่นเองนะคะเพราะปกติจริงๆแล้วคนมันจะไปเขียนเป็น
เอ
อ่า
try
ใช่ พยายาม
T R I E D ที่แปลว่า try try ที่แปลว่าพยายามใช่ไหม
ข้อสุดท้ายแล้วปะ
ทำไมเหนื่อยจังเลยอ่ะ
ต่อไปคำที่เจ็ดแล้วคำว่า
Dessert.
นี่ไงที่พูดถึงตอนแรกเมื่อกี้
อันนี้แปลว่าอะไรขอคำแปลด้วย
点心，点心，点心。
ขอโทษจะไม่เขียนตัวที
ไม่ได้เลยคนนี้
ไม่แต่ประเด็นคือกูอ่ะ
กูแม่
อันนี้คือพี่แนนบอกกูมากูจำได้
อ่าตอนนี้กล้ากล้าดีกว่า
สงสารคนขวาหน่อย
ไม่ได้เลย
สามสองหนึ่ง
ถูกผิดเหมือน environment อีก
ไปถึงสามคนเขียนถูกต้องเหมือนกันไงก็เพราะฉะนั้นก็เนี่ยแหละ dessert ก็ถูกต้องสามคนเลย
เอ
เหลืออีกแค่สองข้อ
ต่อไปไม่มีภาษาจีนแล้วนะ <laughs> คำที่แปดอืมค่อนข้างยากอยู่เลยเนี่ย
ตายละง่ายยังไม่ได้เลย
ถือว่าค่อนข้างค่อนข้างยากเลย
Disappear.
จะพลาดตรงที่ไม่เขียนซ้ำกับเขียนซ้ำเยอะเกิน
เออใช่แหละ โอเคคุยกับตัวเองนะ
อุ้ย ลงท้ายไม่ได้
ใช่ปะวะ
อะ
ปิ๊งผิดข้อนึงก่อนเร็วเดี๋ยวจะได้คะแนนเท่ากัน
รวมเป็น
กูผิดไปแล้ว
ฝั่งปากกาเป็นสามสองหนึ่ง งั้นเรามาเฉลยคำนี้สะกดทีละตัวละกันตัวแรกคือตัว D I
I
S
S
ตัว A ตัว P และตัว P อีกตัวหนึ่งแล้วก็
โอเค
E A R นั่นเองส่วนใหญ่คนจะเขียนผิดแบบพี่แป้งกันจะไปซ้ำตรงตัว S กันก็คำนี้พี่ปิงพี่โดมก็ตอบถูกนะครับ ครับ
ถ้าเป็นเงินพี่ได้กี่ร้อยแล้ววะเจ๊
ข้อที่เก้าแล้วทุกคนซึ่งคำนั้นคือคำว่า
Exercise.
ค้างเลยกู
อึ้งอึ้งอึ้ง
เรื่องอยู่
กูมั่วกูบอกเลย
ใช่
คนพร้อมนะ
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงขอลองเขียนอีกแป๊บนึง
พี่โดมผมไม่เคยลองเลยนะเขียนเราก็คือคำตอบเดียวเลยไม่มีไม่มีเขียนเราก็ลบนะเออ
ก็บอกใช้ ใช้เสร็จปกติก็คือ autocorrect ไงครั้งเดียวเหมือนกันก็
เป็นคนที่แบบมั่นใจมาก
ก็พิมพ์เลย
สามสองหนึ่ง
ไม่รู้แต่คือคำนี้ไม่ค่อยคุ้นกับการสะกดมากเน้นออก
เออเนี่ยไม่ไม่แน่ใจว่าตรงเนี้ยเป็น
เน้น
C หรือเป็น S เหมือนกัน
เออเหมือนกันไม่แน่ใจว่าเป็น
ใช่เนี่ยเออ เนี่ย
C หรือ
แต่ก็
พอต้องเขียนแล้ว
เป็น S แต่ว่าถ้า
ก็
อันไหนดูคุ้นสุดก็คือ
ลองเขียน
ก็มั่ว
อะไร
งั้นเรามาเฉลยทีละคำคำแรก
ไม่
E นั่นเองตามด้วยตัว
เอ
X และตัวต่อไปก็คือตัว E นั่นเอง
อ๋อมี E อีกตัวนึงเหรอ
E X E แล้ว
ใช่
อ่าเหมือนกันละ
ก็ตัว R แล้วก็ตัว C
อ่ากูรอดละ
I S E นั่นเอง
อ่ากูรอดละ
เพราะฉะนั้นข้อนี้คนที่ตอบถูกก็คือพี่ปิงนั่นเอง
เย้
ปกติคนเขียนผิดเหมือนเหมือนพี่โดมเลยก็คือเออ ตัว S บางทีก็แบบบาง
X C X C
ด้วยกันเออ
คนก็เขียน S I S E อะไรอย่างเงี้ยบางคนก็ไปแบบเพิ่มตัว
สลับกัน
C ตรงหลัง X
อ่า
อีกทีอะไรอย่างเงี้ย
โอเคคำสุดท้ายยัง
ข้อสุดท้าย
สุดท้ายเลย
ข้อสิบยากยากพอสมควร
ใช้พยายาม อ่า
และคนสะกดผิดเยอะมากซึ่งคำนี้ออกเสียงว่า
Pronunciation.
โอ้
อ๋อ
ย
ไม่เขียนได้ไหม
อีกทีอีกที
Pronunciation.
โอ้ยไม่รู้เลยคำนี้
ได้แต่พูดเลยไม่เคยเขียนเลย
ใช่เพราะว่า
ฟังบ่อยนะแต่ว่าไม่ได้ไม่ค่อยได้สะกดคำเนี้
พี่แป้งพร้อมไหม
ไม่อย่าเพิ่ง
อย่าเพิ่งสิ
Pronunciation.
ตัวหนึ่งสิ
เจ้าเป็นคนบ้านไหน
มัน
เจ้าเป็นคนบ้านไหน
มันเดียวกัน อ่านี่แหละคำนี้แหละ
สามสองหนึ่ง
เออ
เอาแล้วทำไมเขามียูแล้วเราไม่เห็นมียูล่ะเราก็มี
พี่แป้งดดมมั่วดมมั่วพี่แป้ง
พี่แป้งค่อยๆเพิ่มทีละนิดทีละนิดนะเนี่ยเดี๋ยวเราจะสะกดให้ฟัง B R O นั่นเองก็คือทุกคนเขียนถูกหมดเนาะ N
แล้วก็ Asian
U N
โอ้พูดก่อนเหรอ N U N เหรอ
ใช่ไม่มีตัว O นะตัวเนี้ย
N U N
N U N และตามด้วย C I A T I O N
อ่าจบ
โอ้ยข้างหลังถูกแล้วว่า
creation
จบเนี่ย
อันนี้ไม่มาเลยอ่ะ
บอกเลยว่าทุกคนเราไปติดคำว่า pronoun เพราะส่วนใหญ่คนเขียนอ่ะจริงๆเพราะว่ามันสับสนกับคำว่ามันเป็น pronoun กับ pronunciation มันเออมันเขียนเหมือนกันไงเพราะฉะนั้นคำนี้ก็ไม่มีใครถูกนะครับ
อืมพอแล้ว
เย่
ค่ะ
เราแย่ทำไมไม่มีใครดู
ตบมือให้กลับมา
คอนเทนต์ค่ะคอนเทนต์
ความเห็น
มันก็มีจุดที่เรามักจะผิดพลาดกันแหละแล้วมันก็คล้ายๆกับทั้งภาษาไทยทั้งภาษาอังกฤษอ่ะ
เพราะเดี๋ยวนี้เหมือนเราใช้เทคโนโลยีเยอะเนาะเราก็จะ auto correct กันเยอะแล้วส่วนใหญ่พิมพ์ไปเดี๋ยวมันก็แก้เองหาเหตุผลมา
ใช่
support
ยากนะยากมากค่ะ <laughs> ไม่ค่อยได้ใช้ภาษาอังกฤษ
สำหรับ สิบ ข้อในการทดสอบเขียนตามคำบอกภาษาอังกฤษพี่แป้งได้คะแนนทั้งหมด สามจุดห้า คะแนนนะครับ
โอ้ได้ตั้งสามนึกว่าได้สอง้
เย
ส่วนพี่โดมนะครับจาก สิบ คะแนนได้ หก คะแนนนะครับ
เย้
และพี่ปิงที่เป็นผู้ชนะของเราในวันนี้ของเกมเขียนตามคำบอกเวอร์ชันภาษาอังกฤษได้คะแนนทั้งหมด แปด คะแนนนะครับ สำหรับเกมนี้พี่ปิงก็เป็นผู้ชนะไปนะครับ
ไม่ได้เงินเนี่ย
ดีแล้ว
สำหรับคำผิดพี่แป้งทั้งหมด เจ็ด คำด้วยกันนะครับ ก็เดี๋ยวจะต้องไปแก้แดงนะครับ บนกระดาษเอ
ปวดหัวเลย
สี่ และถ่ายรูปลงเพจ My Stew นะครับ เหมือนเด็กหญิงแป่นนลินนะครับ
ก็หวังว่าคอนเทนต์นี้จะได้ความสนุกถึงแม้สาระอาจจะได้บ้างไม่ได้บ้าง ดูเพลินๆอ๋อได้ค่ะได้ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด
ได้สิ
subscribe กดติดตามช่อง
กด subscribe
กด subscribe
บนละ ขออีกรอบค่ะ
subscribe
อย่ากระตุกสิอย่ากระตุกสิสำหรับวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ค่ะอย่าลืมกดติดตามกันนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อ่ายศรางวัลอันนี้ให้พี่ปิงแต่พี่โดมก็ยังมียศสะกดคำที่ยังแบบเป็นมงกุฎอยู่
พี่ขอเป็นพี่ขอเป็นเงินอย่างเดียว
รีบมาก รีบมาก
ตอนนี้พี่ขอเป็นเงินอย่างเดียว
ร้อนร้อนมาก
ร้อนมากค่ะ
อะไรอะ
Subscribe
Subscribe
สะดุดด้วยนะแผ่นตกล่อง
ในรอบขอเสียงนะ
น้องจูน้องจูมานี่แล้ว
พี่ปิง
ไปแล้วค่ะ
ไปเร็วดูดไป
คำที่ไม่ใช้เกใช้บ่อยไม่ใช่
แสดงความน่ารักให้ดู
tomorrow แต่ก็คือดูดี้
ดูดูน่ารัก
ไอ้ดูดเนี่ย
ไอ้
นั่งนั่งดูนั่งแล้วเงยหน้าขึ้นทำหน้าตาแบบว่าให้มันดูแบบร่างกายแข็งแรงหน่อย ลงมาเดี๋ยวลงมา
ลงได้ด้วยเหรอ